สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งควายนะครับ ควายบ้านสายบ้านๆนะครับ อันนี้ก็เป็นแม่เฒ่าแม่เก่าแม่หลักนะครับ ตัวนี้อายุ 40 ปีแล้วนะครับ 40 ปี ตอนนี้ก็บ่มีลูกแล้วนะครับ ลูกบ่มีแล้ว เพราะว่าอายุหลายแล้วนะครับ อายุ 40 กว่าปีนะครับ ลูกเขาก็หลายตัว นี่ครับ ลูกหลานเขานะครับ อันนี้คือลูกหลานเขานะครับ ตัวนี้เป็นหลานนะครับ ตัวนี้เป็นเหลนนะครับ ลูกกับหลานกับเหลนนะครับ นี่นะครับ นะครับ ลูกเขาพรรษานะครับ นี่ ลูกปลา โอ้ ลูกปลาตัวใหญ่นะครับ พรรษา พรรษา พรรษากับลูกปลานะครับ พรรษา ท้องแล้วนะครับ ท้องแล้ว อ้วนมากนะครับ พรรษานะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ